ນນະ ຫຼິ້ນກະມ່ວນແລ້ວ.
ແຄ່ນຊິເດ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຖ້ຳຈັງເນາະ. ວ້າ ມາເບິ່ງບັກເຈມນີ້ ຕີລັງກາລົງ. ບໍ່ວ່າ
ໂອ້ຍ ເຮົາຂຶ້ນຂາສັ່ນແຫຼະ.
ຕອນນີ້ເຈມກັບກູຊິປີນລັງກາລົງເນາະ.
ບາຍບາຍ.
ວ້າ
ເກັ່ງເນາະ
ສູງປານນັ້ນ
10 ແມັດໄດ້
11 ແມັດ.
ເອົາເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ຂາຍ
ບິກ ລອງເບິ່ງສັກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເຄີຍເຫັນເລີຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ມັນສອງຮອບ ຂ້ອຍເອົາເອິກລົງກ່ອນ.
ແມ່ນບໍ່? ສອງຮອບ ເຮົາຢູ່ຫັ້ນກໍຄືເອົາເອິກລົງ.
ອຸ້ຍ
ເກັ່ງແທ້
ຂາວແທ້ວະ. ຄົນຫຼາຍຂະໜາດທຸກຄົນ ຖ້ຳຈັງ ອັບເດດ 2026 ເນາະ ຄົນໂຄດຫຼາຍ. ນີ້ໄປແຂນນະ ຫຼິ້ນກະມ່ວນແລ້ວ.
ແຂນຊິເດ.
ໜ້າຈະເຫັນນະ ພາໄປນະ ໝໍກູດ ບໍ່ກ້າ ບໍ່ກ້າດອກ.
ໄປ ເຮົາໄປນັ່ງກ່ອນ ພໍດຽວ.
ມຶງຊິຫຼິ້ນບໍ່?
ກໍມາກໍມາກັນນີ້ລະ.
ຄົນໂຄດຫຼາຍທຸກຄົນ. ເອົ້າ ຢູ່ເທິງມັນເປັນຫຍັງອະ?
ເປັນໝ່ອງໄຫວ້
ຮະ?
ໄຫວ້ພະໄຫວ້ຫຍັງ ເຂົາເອົາພະຫຍັງໄປໃສ່. ມີແຕ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ມາ ຈີນສ່ວນຫຼາຍ ຈີນກັບຕ່າງປະເທດ.
ຫຼິ້ນບໍ່? ດຽວຊິພາບັນດາໄປຫຼິ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າໂດດເດ້ ສູງໂພດ.
ຊັ້ນສອງ.
ເອົາກູດຄືບໍ່ໂດດ?
ຢ້ານ.
ເອົາ
ຮະ?
ຢ້ານ ເກມເກັ່ງເນາະ.
ເຈມປີດລົງວັບ ເຫັນ ຂຶ້ນໄປເທິງແຮງຊິສູງກວ່າ.
ສູງ ພໍຂາສັ່ນເລີຍ.
<laughs> ໄປ ໃສ່ເສື້ອ.
ເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນ ເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນແນວໂຫດ ງ່າຍກວ່າ.
ໄປອາບບໍ່? ໃສ່ກໍໃສ່
ເອົາເລີຍ. ຫື ຄູ່ອີກ.
ໄປ ເຈົ້າ ເຮົາຊິກຽມໂຕໄປຫຼິ້ນທຸກຄົນ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ.
ເອົາກະແຈອອກດິ ໄປ.
ປິດກ່ອນຕິ ໃສ່ປ່ຽນສົ້ງກ່ອນແລ້ວບັກຫ່າ.
ນີ້ກູບໍ່ມີສົ້ງປ່ຽນ.
ໄດ້ໃສ່ເຈມໄປໂຊການຕີລັງກາ ອັນນ່າ ມັງກອນເຫີນຫາວ ໄປ.
ເຮົາຕ້ອງຈັບຈັ່ງໃດວະ?
ຈັບໄດ້ກໍໄດ້ ບໍ່ຈັບບໍ່ຫຼຸດມື.
ພັນໃສ່ໂປ້ມືໄວ້ຕິ ໂຕກຳໄວ້.
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ຄວາມສູງປະມານ
三，不要头着地，三、二、一，跳！
6 ແມັດເນາະທຸກຄົນ.
再来一次，再来一次。
眼睛看前方，往前迈一步，
闭上眼睛，闭上眼睛啊！三、二、一，跳！跳得很好，右身圈，右身圈。
ຕົວນີ້ 11 ແມັດ 11 ແມັດເນາະ. You wanna try it? Your turn, your turn. <laughs> No. Why? Congratulations. Only you can make all this world different. ໂອ້ໂຫ ຈົນໂສ້ຂາດແລ້ວກໍຍັງໝຸ່ນກັນຢູ່.
ເອົາອັນນັ້ນໄປຕັດໃຫ້ກູແດ່ນະ. ໂອ້ ເບິ່ງ ມັນຊິເບິ່ງຄລິບກ່ອນ ມັນຊິຕວບລົງຄັກບໍ່ໄດ້. ຕອນນີ້ກໍພວມກັບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ວ່າຊິມາຫຼິ້ນນ້ຳຄັກໆ ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນຊ້ຳ ເນື່ອງຈາກວ່າຂ້ອຍເຈັບເອິກ. ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນຫຍັງນີ້ບ່ອນນີ້ ຫຍອກກັນກັບໝູ່ນະ ໝູ່ຍໍ ຍໍຂ້ອຍຂຶ້ນແລ້ວມັນເຈັບມາເປັນ 4-5 ມື້ ເຈັບບ່ອນນີ້ມາເລີຍ ບ່ອນຫົວໃຈນີ້.
น่าจะบอนกระดูกข้างกระดูกแตกบ่อะไรจังได๋ไปเอ็กซเรย์เบิ่งก่อน ตะกี้มันมีครัวสมอยู่นี่ กี้มีครัวสมอยู่แต่ว่า เขาออกแล้ว มันเขาออกดอก น้ำมันพัดไป บรรยากาศ งามเลยทุกคน ไปหลินน้ำซะเนาะ มีแต่เบาเจมกับเบาใหญ่วันด้าดิ แต่ว่าฝากเบาเจมเอากล้องไปอันนั้นแหละนิต้าก็เล่น ฝากเบาเจมเอากล้องมาปีลังกาเลยทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะ แล้วสิกลับมาเฮือนก่อนทุกคน กลับมาซื้อแนวไปเฮ็ดกินอยู่ บ้าน
เอาเพลง
หลังจากมาจากตาดเฮาก็มานั่งกินเบียร์ซุ่มแซวเนาะทุกคนเนาะ
ฟิลเตอร์ก่อน
ป้ากลางคืนนี่อุ้ย
ต้องใส่ฟิลเตอร์อีกบ่
เบิ่งวิดีโอนี่แบบ
อุยตายแล้วสู
เอาตัวนี้บ่
งามขนาดนั้น
โคตรงามเลย
เอาต้นหนาเปลี่ยนเลย
ยืนอยู่ให้งามทั้งหน้าบ้าน
เบิ่งที่มีบอลปิกนิกอีกเนาะทุกคนเนาะ
บ่ตัว
บรรยากาศคักเพราะว่าอยู่นี่ประมาณ 4-5 โมงนี่เขาจะปล่อยอันนั้นขึ้นเนาะบอลลูนแล้วก็เป็น
บอลลูนกับอะไร
พารามอเตอร์
อารมณ์อันนี้ก็
ปืนเฮาก็กลับขอบใจเอื้อหลายเด้อที่มาพักผ่อนเนาะคันเสียเงินนี่ก็หลายเติบเด้นี่
เจ้าของเพิ่นกันเนาะใจดี
เลี้ยงเขาเลี้ยงเบี้ยเฮาอีกเด้นี่
เลี้ยงข้าวเลี้ยงเบียร์อีกทุกอย่าง
หรือว่าอาทิตย์หน้าเฮามาอีกบ่เฮาไปหับทัวร์มาแล้วก็มานอนฟรีกับเราเฮาก็ได้เงิน
ได้
กูวะ
เลย
เห็นดี
สิอันนี้ก็
เห็นดีใช่
อยู่นาเนี่ยก็
ฮะ
อยู่นาพูดแต่อยู่
อยู่
แบ็คแพ็ค
นา
นาแบ็คแพคเกอร์ เจ้าของเลยมา
เซิร์ชขึ้นแน่นะก็น่าจะเห็นเนาะ
แมปในแมปเห็นโหลด
เสิร์ชในแมปเพนโล
แบ็คแพ็คเก็ต
เช็คอินเช็คอินเนาะ
แบ็คแพคเกอร์แบ็คแพคเกอร์
แบ็คแพคเกอร์
แบ็คแพคเกอร์ถืออะไรเห็นบ่
เชิญในแมป
สำหรับไผที่มานี่ก็เซิร์ชหาดูทุกคนเนาะมาพักอยู่นี่
ห้องใหญ่ ห้องน้ำสะดวกสบาย
คันมาเหมาะสำหรับการแบบมาหลายๆคนมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะออกเงินกันมันก็
รับเศร้า 30 ขึ้นเมื่อ
โอเคเช็คอิน
หับได้20-30 คนพุ่นแหละ
ตำแหน่ง
ก็เกินได้อยู่คือว่ามีเต้นพร้อมได้เพิ่นมีเต้นให้นอน
สาวลอยน้ำนี่ก็ ห้องหับหลาย
โอ้มีเต็นอีกวัน
แม่นบ่เจ๊ขาวแม่น
มีเต้น
ว้า
บ่เนี่ย
ขากเลย
นี่แม่นบ่
มีเต้นให้พักบางทีดังไฟอีก
โต๊ะตังเต็น
ครับ
โต๊ะตังเต็นค่ะ
บ่ เต้นให้นอนเข้ามาอยู่
เหมาะเลยเนาะทุกคนเบิ่งแชร์บรรยากาศแบบมุมแบบใกล้ๆนี่นั่งมานี่คักได้เข้าดอกเข้าดาวนี่ก็มาลิ้นนี่ก็ม่วน เบิ่งที่ไหนให้นอนนี่ ราคาก็บ่ได้แพงเลยทุกคนเนาะ5 ล้านกีบ5 ล้านกีบต่อคืน5 ล้านกีบมานี่นอนได้20 คนหารกันก็ถือคนละแสนปลาย
เรามาอันตัวนั้นไม่ยาก
มาพักมีบ่อนให้นั่งหลอกนั่งลิ้นอีสังเอก มื้อเฮาก็กลับเนาะทุกคนเนาะ
แซ่บ
มื้อนี้ว่าสิไปโดดน้ำก็ยังเจ็บเอิกอยู่ไผฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังนี่สามารถคอมเมนต์บอกได้ทุกคนในมื้อเฮาก็กลับแต่ว่ายังสินอนเวียงคืนนึงแต่ว่าสิไปส่งพ่อสมใจขึ้นยนต์เนาะเจ๊ขาวก็สิกลับก่อนแหละ บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวถ้าทุกคนฝากติดตามเพลงใหม่ของเฮาเนาะสิปล่อยไวๆนี่แหละ บ๊ายบายเด้อฝากเนาะทุกคนเนาะ
มันหับทั่ว
โรงแรม แบ็คแพคเกอร์พิมพ์เข้าไปเลยเนาะแล้วมันจะขึ้นมาแล้วทุกคนก็ สามารถสั่งจองไว้แล้วก็มาพักได้เลยทุกคนบรรยากาศดีโคตรดีแหละเดินกว้างเหมาะสำหรับใครที่แบบมากับครอบครัวหรือว่าเอาหมาแมวอีสังมานี่ก็มาพักอยู่นี่สบายเนาะ เด้บ๊ายบายทุกคน